พี่โดนรถชนจะไปรับลูกเขาข้ามเลนมาชนทำให้แบบว่าลูกสาวพี่เสียชีวิตแล้วก็ตัวพี่เองแขนหักขาหัก ไอ ซี ยู เดินไม่ได้อะไรไม่ได้อยู่ประมาณเกือบสองปีนะเหมือนกับคนเป็นแบบว่าทุพพลภาพอะเนาะ พี่ก็ได้มามายื่นกู้ยื่นของกยศนี่แหละเพื่อที่จะแบบว่าให้พี่เรียนไปได้อะไรอย่างเงี้ยพอจบสี่ปีมาแล้วก็เหมือนกับเขาให้ยังไม่ได้ให้จ่ายเนาะก็เหมือนกับพักไปสองปีต่อมาก็เป็นขั้นบันไดเขาก็จะมีให้จ่ายสิบห้าปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็จ่ายมาเรื่อยๆแล้วมันมาประสบปัญหาตอนช่วงปีที่พี่โดนรถชนวันนั้นอ่ะพี่ขับรถไปแล้วแบบว่าจะไปรับลูกทีนี้เขาข้ามเลนมาชน ทำให้แบบว่าลูกสาวพี่เสียชีวิตแล้วก็ตัวพี่เองก็แขนหักขาหัก ไอ ซี ยู ทีนี้มันก็ทำให้พี่ชะงักเดินไม่ได้อะไรไม่ได้อยู่ประมาณเกือบสองปีนะเหมือนกับคนเป็นแบบว่าทุพพลภาพอะเนาะที่ทำประกอบกิจการอยู่ตอนช่วงที่พี่เดินไม่ได้พี่ก็เหมือนกับว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ช่วงนั้นพี่ชะงักก็ไม่ได้จ่ายจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอดีมันมีจดหมายไปที่บ้านว่ามีการไกล่เกลี่ยที่เซ็นทรัลเนี่ยพี่ก็พอดีพี่สะดวกพี่ก็เลยเข้ามาก็เป็นโครงการที่ดีนะลดหย่อนให้พี่เยอะเยอะมากเพราะว่าเงินต้นพี่อ่ะพี่ยืมเข้ามาทั้งหมดสามแสนพี่จ่ายไปแล้วสองแสนเก้านะมันก็ยังเหลืออยู่ประมาณแบบพร้อมดอกเบี้ยพร้อมอะไรเหลืออยู่แสนหนึ่งเขาก็ลดให้พี่อีกหกหมื่นนะ ก็เหลือเงินที่พี่ต้องชำระเขาแค่ห้าหมื่น วันนี้พี่รู้สึกแบบว่าดีใจมากเลยนะที่พี่ได้แบบว่าได้รับโอกาสแล้วก็รู้ข่าวสารนี้มาเพราะว่าพี่ได้ลดเยอะมากแล้วก็เหมือนกับว่าแบบ จ่ายต่อเดือนอ่ะมันมันน้อยมันน้อยมากๆสี่ร้อยยี่สิบบาทต่อเดือนอะไรเงี้ยมันก็ทำให้พี่เหมือนกับว่าสบายใจขึ้นคือวันนี้พี่รู้สึกดีใจมากๆว่าพี่ได้เข้ามาโครงการนี้นะแล้วพี่ก็โล่งอกเหมือนแบบยกภูเขาออกจากอกเลยเหมือนกับว่าแบบเออไม่ต้องมาเครียดมาอะไรอะไรเงี้ยเพราะว่า แต่ก่อนเครียดว่าเอ้ยเราไม่ได้จ่ายแล้วจะไปถึงพ่อแม่เราไหมอะไรไหมเพราะว่าทุกคนเขาก็คิดอย่างนี้นะว่าไปถึงคนที่ค้ำประกันไหมก็คือพ่อแม่เราใช่ไหมล่ะทีนี้พอแบบว่ามีโครงการอย่างนี้มาแล้วก็จ่ายน้อยก็มันก็สบายใจขึ้นอ่ะยกภูเขาจากอกก็ดีขึ้นมากก็ขอบคุณกระทรวงยุติธรรมที่เขามีมหกรรมนี้ ขึ้นมานะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะ